ถ้าคุณกำลังคิดว่าชีวิตไม่มีค่า
ผมเกิดมาไม่มีแขน ผมมีแต่ขา ผมก็ ถามแม่ผมว่าทำไม ผมถึงไม่เหมือนพี่ คือตอนที่ผมเล็กๆก็คือกลิ้งไปก่อน ก็พอกลิ้งไปก็จะใช้ หัวดัน แล้วก็จะถัดไป บางทีเราก็รู้สึกว่า เราไม่ทันใจ เพราะว่าเพื่อนมีขาเราถัด มันมันไปเร็วกว่าเพื่อนไม่ได้ ผมก็สังเกตว่าเฮ้ยเพื่อนมีขา เราก็มองขาเราเฮ้ยเราก็มีขา แล้วเราทำไมไม่เดินน่ะ ถ้าเราเดินมันจะมันมันมันจะไปไกลกว่าไหม ผมลุกเลยแล้ววิ่ง จากเด็กเราไม่รู้ว่าการล้มมันคืออะไร ปากแตก อกลงไปเต็มๆ เรารู้สึกว่าเจ็บจุก
และไม่มีโอกาสดีๆ
อย่างที่ตัดสินใจไปโรงเรียนก็คือ พี่ผมจะซื้อหนังสือการ์ตูนเล่มละห้าบาทนะครับ ผมก็มาเปิดแล้วผมก็หัวเราะ ผมจินตนาการเอาว่าไอ้สองตัวนี้มันคุยอะไรกันแล้วผมก็วางหนังสือการ์ตูนว่าลงแล้วก็ผมก็บอกว่าสักวันหนึ่งนะกูจะอ่านมันให้ออก กูอยากรู้ว่าข้างในมันคุยอะไรกัน ผมก็ไปบอกกับพ่อ พ่อผมอยากเรียน ผมอยากไปโรงเรียน พ่อก็พาไป รอผอ.ประมาณ เกือบชั่วโมง แกก็เลยออกมา พอออกมาปุ๊บแกเห็นผมปุ๊บแกไม่พูดอะไรเลย แกพูดคำเดียวว่าไม่รับ หนักไปกว่านั้นก็คือโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนของเด็กปกติไม่ใช่โรงเรียนของคนพิการ ถ้าอยากให้ลูกคุณเรียนคุณต้องไปที่ปากเกร็ด ปากเกร็ดคืออะไร แล้วทำไมเราต้องแบ่งแยกเราต่างกับเพื่อนตรงไหนอะไรคือคือมันงงมัน พี่ลองคิดดูเด็กประมาณห้าขวบ แล้วเจอคำพูดนี้แล้วเจอคำคำที่เราไม่เคยได้ยิน มันสับสนงง
เหนื่อย
ก็คือเหนื่อยกับ ต้องมานั่งตอบคำถามคนคำถามที่เป็นคำถามที่ซ้ำๆคำถามหลักๆก็คือน้องเป็นอะไรพิการ น้องแขนไปไหนทำไมน้องถึงเป็นอย่างนี้อย่างนี้ผมต้องตอบพะโลงยันผอ.
เกิดมาทำไม
ถ้าผมอยู่ในบ้านในสังคมในสิ่งแวดล้อม สายตาของคนเราไม่เหมือนกันนะ เขาก็จะมองเราเป็นตัวประหลาดอะไรสักอย่าง เราเครียด เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราเป็นตัวประหลาดอะไรแล้ววะเนี่ย แม้แต่ตอนที่เราอยู่โรงเรียนเรากินข้าว พอเราจะกินปุ๊บคนนักเรียนเกือบสองร้อยกว่าคนหยุดกิน ปุ๊บแล้วมองเรา อึดอัด
ชีวิตมีแต่ความล้มเหลว
ตอนที่ผมเรียนอยู่ ปีสองขึ้นปีสาม เดือนหนึ่งแม่ผมส่งให้เดือนละสองพัน แล้วผมต้องหาเงินเรียนเอง แล้วนอนก็นอนน้อย แถมตื่นลืมตาขึ้นมาก็เครียดว่า กูจะตังค์ที่ไหนเรียน คิดในใจว่าเออทำไมกูต้องลำบากอะไรขนาดนี้วะ ทำไมกูต้องอดทนอะไรขนาดนี้วะ ก็คือน้ำตาซึมแล้วก็คิดในใจว่า โอกาสเราหมดแล้วเหรอ มันจบแค่ ตรงนี้เหรอ
จะไปสู้กับใครได้
ผมเคยโดนปฏิเสธมาก่อน ผมเคยหมดโอกาสมาก่อน ผมไปเขียนงานที่สะพานพุทธ บางทีเขามาเขาก็ไม่จ้างเรา เขาก็ไม่รู้ว่าเราเขียนได้หรือไม่ได้
กลัวคำพูดดูถูกจากคนอื่น
อย่างคำดูถูกเขาบอกว่าส่งลูกเรียนไปทำไม เรียนไปก็ไม่จบ จบมาก็หางานทำไม่ได้ เสียทั้งเวลา เสียทั้งเงิน เสียทั้งทอง เราต้องเปลี่ยนสายตาเขา คำว่าดูถูกเป็นชื่นชม เฮ้ย แม่งน้องทำได้ว่ะ ลบคำตรงนั้นว่า เฮ้ย เราทำได้นะ
ถ้าคิดว่าชีวิตคุณมีไม่เท่าคนอื่น ลองดูชีวิตของเอกชัย วรรณแก้ว ที่มีร่างกายไม่เท่าคุณ เดินไม่ได้เร็วเท่าคุณ ได้รับโอกาสน้อยกว่าคุณ และได้รับคำดูถูกมากกว่าคุณ เขามีอยู่อย่างเดียวที่เหมือนกับคุณ นั่นก็คือ ยังมีลมหายใจเหมือนกัน
ผมให้กำลังใจคนอื่น และอีกอย่างหนึ่งคนอื่นก็ให้กำลังใจผม เราชื่นใจ เราให้แล้วเขาก็ทำได้ ในตัวนี้จะสร้างพลังมาชาร์จแบตแล้วพืชเอ้ย เราทำได้ ในตัวนั้น
เราเชื่อว่าพลังสามารถส่งต่อถึงกันได้